เชิญคุณโยมผู้ปกครองสามเณรภานุเดชพิสัยพันธ์สามเณรเพชร จุดเทียนส่องธรรมขอเจริญพร กราบอาราธนานิมนต์แสดงธรรมโปรดญาติโยมครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บัดนี้ จะได้แสดงธรรมเทศนา ในอัตตจินตนกถา ว่าด้วยความในใจของตน เพื่อประดับปัญญา เพื่อประดับ ปัญ เพิ่มบุญกุศลบุญญาราศี ในการต่อไป เห็นประโยชน์อะไรทำไมจึงบวช บวชให้พ่อแม่ปู่ย่าตายาย บวชมาได้ฝึกอะไรบ้าง ความสงบ
ประทับใจอะไรในช่วงที่บวชบ้าง
ไปทัศนศึกษา อยากมอบบุญ
อยากมอบบุญครั้งนี้ให้ใครบ้างครับ
ปู่ย่าตายาย ญาติ น้องพี่ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
เอวัง สาธุ